แหวนฉันสวยไหมเอื้อย
สวยค่ะ แหวนของคุณแม่คุณพึ่งเหรอคะ เอื้องไม่เคยเห็นเลย
แหวนคุณพาดต่างหาก คุณพาดเขาให้ฉัน
ตาย อย่าบอกนะคะว่าเป็นแหวนหมั้น ถ้าคุณชายรู้แล้วก็
ถ้าใช่ก็ดีสิ ฉันไม่สนหรอกนะว่าคุณพ่อจะว่ายังไง ถ้าคุณพาดขอฉันมั่นจริง ฉันก็จะรับมั่นของฉันเอง คนอื่นไม่เกี่ยว แต่นี่มันไม่ใช่แหวนมั่นหรอก คุณพาดเขาให้แหวนฉัน แลกกับเงินไปรักษาน้องชายเขาเท่านั้นแหละ
โห คุณพึ่ง นี่เอาเงินคุณภาคมาอีกแล้วเหรอคะ
เอ๊ะ ก็เขาเดือดร้อน ถ้าฉันไม่ช่วยใครจะช่วย
ก็เห็นเดือดร้อนทั้งปีทั้งชาติ คุณภาคก็ไม่เคยช่วยเหลืออะไรคุณพึ่งสักอย่างเลยนะคะ
เขาก็ตอบแทนความรักให้ฉันแล้วไง ความรัก ที่ฉันไม่เคยได้จากบ้านหลังนี้
คุณพึ่งมองโลกในแง่ร้ายแล้วนะคะ คุณชายทูลหัวทูลเกล้า ยังคิดว่าเขารักอีกเหรอคะ
ทูลหัวทูลเกล้าให้แต่เงิน แต่ไม่เคยมีความรักความอบอุ่น <laughs> ฉันยอมอยู่กับคนที่ไม่มีเงิน แต่ให้ความรักฉันได้อย่างเต็มที่อย่างคุณพาดมากกว่า
คุณภาคจะคิดยังไงเหรอคะ เงินสำคัญกับเขามากเลยนะคะ คุณพึ่ง